ครับ
ห้าสี่
เพจนี้สร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ ต้องการแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ทั้งในชีวิต
โอเคเอาใหม่
เพจนี้สร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ อะไรต่อวะ ครับผมเพจนี้สร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ต้องการแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ทั้งในชีวิตประจำวันของพวกคุณและพวกเราในสิ่งที่คุณรู้และไม่รู้เพื่อให้ทุกคนมาร่วมแชร์ไปกับเรา ใครมีข้อคิดเห็นหรืออยากจะแชร์นำเสนออะไร เอามาลงที่เพจนี้ได้เลย หรือ ที่ shareyoulike@hotmail.com อย่าลืมนะครับ
Okay. Yeah.
ฝากล้างให้สะอาดหน่อยนะครับ
ได้พี่รับรองเดี๋ยวสไลด์ลงเลย
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวต้องสะอาด
โอ้ยแรงค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูเขาทำเมนู ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนอะไรวะ
ต้องเลยครับเริ่ม
เดินก็เลยโอเค
วิดีโอนะวิดีโอนะ
วิดีโอเดิน record ละ
โอเคโอเคโอเคครับเริ่มได้เดี๋ยวไม่ตัดออก
อย่างเงี้ยดีเพราะมันตัดง่ายไม่งั้น สุดยอดครับ
คุณครับ คุณกินทั่วหรือยังครับคุณเคี้ยวละเอียดหรือยังครับ
ก็รายการทีวีมันต้องเป็นแบบนี้เนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับคุณต้องกินโอเคคือลงท้องไปก่อน
ไม่เคี้ยวเหรอ
อ่ะคุณต้องเคี้ยว ให้สนิทรสชาติซึมซาบเข้าปากไปก่อนเลย
ไม่ใช่ก็ เห็นเขาออกทีวีกันเนี่ย
โอ้ไม่
โอ้
อันนั้นมันรายการอื่นครับไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่มาซึมเข้าปากแล้วมึงจะคิดได้
เออไม่เอามึงไม่เอา
โอ้ ตาย ผิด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 